สวัสดีครับ ภาพสงครามแสงไฟไม่ลุกโหม เสียงระเบิดก็ครามโครมจนหวั่นไหว แม้ที่ซุกหัวนอนอยู่หนใด ไม่มีแม้ที่จะไปให้รันทด ไม่มีข้าวไม่มีน้ำอย่าถามหา คงเห็นมีแต่น้ำตาแสนกำตรด ศพกราดเกลื่อนทั่วแดนแสนรันทด ที่เหลืออยู่ก็เริ่มหมดไร้แรงเดิน สงบสุขอยู่ที่ไหนไม่เคยรู้ มีแต่การต่อสู้มาแต่เนิ่น จะมาตรงหรืออ้อมพร้อมเผชิญ ทุกๆอย่างใช่บังเอิญมันคือจริง ต่างกันกับเมืองไทยในถิ่นสุข ลูกหลานไทยไม่เคยทุกข์ช่างสุขยิ่ง ไปร่วมงานมีดปืนไม่เคยทิ้ง พร้อมจะฟันและพร้อมยิงอย่างจริงจัง บ้านเมืองสุขสงบไม่สบสม ไม่สนองในอารมณ์ที่บ้าคลั่ง ไม่รู้คุณรู้คิดอนิจจัง ช่างน่าชังน่ารังเกียจที่เหยียดตน ถ้าคนไทยเข้าใจในธรรมะ ก็จะละตัวตัณหาหาธรรมผล โยนิโสย่อมบรรเจิดเกิดมงคล ย่อมรู้ตนรู้คิดฟังรู้ช่างใจ คนรากหญ้าหน้าใสใจเป็นสุข เขาจะลุกขึ้นต่อสู้ไม่หวั่นไหว คนในชาติจะต้องดีมีวินัย ไม่ต่ำทรามเอาตามใจไร้จรรยา ครูเล็กลำปางวรรณกรออนไลน์ ไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องคุ้มกันมากเท่ากับสติ ควรจะมีสติกันก่อนที่จะทำการใดๆ ถ้าเข้าใจคนก็จะอยู่กับคนอย่างมีความสุข ถ้าเข้าใจทุกข์ก็จะอยู่กับทุกข์อย่างมีความสุข อยู่กับสิ่งไหนๆก็เข้าใจในสิ่งนั้นๆ แล้วเราก็จะมีความสุขเอง เราทำดีก็จะมีแต่ความสุข ดูเพื่อนบ้านเป็นอุทาหรณ์ ดังเหตุการณ์ที่เกิดมานะครับ